ตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ พี วี ซี อย่างดีนะครับ เป็นอุปกรณ์ พี วี ซี อย่างดี สามารถใส่ฝาปิดปลายท่อทิ้งแบบนี้ได้เลยครับ หลังจากน้ำหรือสิ่งปฏิกูลออกไปหมด ท่อแต่ละบ้านจะไม่เท่ากัน ดังนั้นการแก้ปัญหาคืออะไร ฝาปิดปลายท่อน้ำทิ้งนะครับ ของแบรนด์ตราช้าง SCG ฝาปิดปลายท่อน้ำทิ้งตรา SCG ตอนนี้จะมีอยู่สองไซส์นะครับ ไซส์แรกจะเป็นตัวไซส์ขนาด สี่ นิ้วนะครับ อีกตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัวไซส์ขนาด สอง นิ้ว ก็คือเป็นตัวมาตรฐานน้ำดีกับมาตรฐานน้ำเสีย ส่วน สอง ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวกาวประสานท่อแบบมีแปรงนะครับ ตัวไม่มีแปรงนะครับ คือตัวธรรมดาแรงดันน้ำปกติ ตัวนี้นะครับเป็นอุปกรณ์ พี วี ซี อย่างดีนะครับ เป็นอุปกรณ์ พี วี ซี อย่างดี ดังนั้นอุปกรณ์ พี วี ซี กับอุปกรณ์ พี วี ซี สามารถใช้กาวประสานท่อตัวนี้ทาใช้ได้เลยนะครับ คนที่อยากใช้ง่ายก็ใช้เป็นตัวมีแปรงก็ได้ ไม่ต้องใช้นิ้วจุ่มนะครับ ให้เปื้อนมือหรือว่าต้องใช้แปรงเก่านะ ตอนนี้มีแปรงในตัวให้เลย นะครับ ต่อมาก็คือในส่วนของการใช้งานปกติแล้วเนี่ยท่อ สอง นิ้วกับตัวท่อ สี่ นิ้วครับ เวลาท่อลูกค้ายื่นออกมาในกรณีที่เป็นท่อที่มันขนานกับพื้นแบบนี้สามารถใส่ฝาปิดปลายท่อทิ้งแบบนี้ได้เลยครับ หลังจากที่น้ำเนี่ยผ่านมาปุ๊บ น้ำก็จะผ่านเปิดฝาปิด หลังจากน้ำหรือสิ่งปฏิกูลออกไปหมด ฝาก็จะปิดกลับคืนแบบนี้ครับ ก็คือในส่วนของลูกค้าเอาฝาท่อไปต่อกับท่อขนาดเดียวกันของมัน นี่คือ สอง นิ้ว ฝาปิดปลายท่อน้ำทิ้งเนี่ยก็ง่ายๆเลย กันแมลงสัตว์มีพิษกันกลิ่นย้อนกลับนะครับ ก็เลยต้องผลิตฝาปิดปลายท่อน้ำทิ้งมา ปัญหาหลักเลย ท่อแต่ละบ้านจะไม่เท่ากัน ท่อแต่ละบ้านไม่เท่ากันหมายความว่ายังไง บ้านไม่ได้ใช้สองนิ้ว บ้านใช้เป็นตัว ท่อสามนิ้ว เห็นไหมครับ ท่อสามนิ้วจะใส่ไม่ได้ ดังนั้นการแก้ปัญหาคืออะไร การแก้ปัญหาจะมีสิ่งนี้เข้ามาครับ เรียกว่า ต่อตรงรถของ SCG เช่นเดียวกัน ต่อตรงรถจะมีหลายขนาดมากนะครับหกลงสี่นะครับหกลงห้า สามลงสอง สามลงสองนิ้วครึ่ง ถ้าท่อลูกค้าเป็นหกนิ้วใช้เป็นตัวหกลงมาสี่ ถ้าเกิดลูกค้าท่อเป็นสามนิ้วใช้เป็นสามลงมาสองนิ้ว โอเคนะครับ อุปกรณ์ต่อกับอุปกรณ์ได้ไหม อุปกรณ์กับอุปกรณ์ไม่สามารถต่อกันได้นะครับ จะต้องมีท่อเป็นตัวแปรกลางนะ ในการที่จะเชื่อมต่อมันเข้าด้วยกัน บางทีก็จะงงว่าซื้อผิดไซส์หรือเปล่า หรือว่าใช้กาวประสานท่อทาแล้วก็ประกบอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับ การประกอบการใช้งานจะเป็นแบบนี้ นี่คือท่อหกนิ้ว ใช้กาวประสานท่อทาให้เรียบร้อย ต่อเข้ากับอีกปลายหนึ่งแบบนี้ หลังจากต่อปุ๊บถึงจะไปใส่ในส่วนของตัวสี่นิ้วได้ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับแต่จริงๆอันนี้มันยาวไปหน่อยนะครับไอ้ข้อต่อเสริมนี้จริงๆไม่ต้องยาวมากแค่ส่วนเดียวก็พอนะครับพอที่จะให้ใส่อุปกรณ์ในส่วนชิ้นนี้ได้ อุปกรณ์ พี วี ซี จะไม่สามารถสวมใส่กับอุปกรณ์ พี วี ซี ได้นะครับถ้าไม่มีตัวเชื่อม นะครับหรือท่อของมันเอง ถ้าเกิดท่อของลูกค้านะครับเป็นท่อขนาด สามนิ้วแบบนี้ ข้อต่อตรงหลักการเดียวกันเลย ใส่ไปครับและก็ไปหาเศษท่อสองนิ้วก็ได้ ใส่ หลังจากนั้นก็ใส่ในส่วนของตัว สองนิ้วเข้าไป เรียบร้อยครับการใช้งานใช้งานได้เหมือนปกติเลยสามารถทากาวประสานท่อได้การใช้งานง่ายนะครับนะส่วนปัญหาใครนะครับที่ ข้อต่อน้ำทิ้ง เป็นลักษณะตกลงมาแบบนี้นะครับพอใส่ฝาปิดปุ๊บฝาปิดไม่ทำงาน ฝาปิดจะทำงานก็ต่อเมื่อท่อของลูกค้าเป็นลักษณะขนานกับพื้นดังนั้นให้ลูกค้าครับซื้อตัวข้องอไปสวม หลังจากนั้นก็ใส่ข้องออีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นท่อเสริมนะบางทีไม่ต้องยาวขนาดนี้ก็ได้หลังจากนั้นค่อยใส่ตัวสองนิ้วแบบนี้ไปครับการทำงานก็จะกลับมาใช้งานได้ปกติสิ่งแปลกปลอมสัตว์มีพิษกลิ่นไม่พึงประสงค์จะไม่กลับเข้ามากวนใจลักษณะการใช้งานของตัวสองนิ้ว และตัวสี่นิ้วเหมือนกันเลยนะครับสามารถใช้กาวประสานท่อได้ สำหรับลูกค้านะครับที่อยู่ในพื้นที่พระรามสองจอมทองนะครับสามารถมาซื้อที่หน้าร้านได้เลยนะครับเพียงแค่กดค้นหาบริษัท HOMETOOLCenter นะครับตรงมาตาม map ได้เลยกับกรณีที่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกที่จะมาซื้อหน้าร้านทางหน้าร้านนะครับมีช็อปออนไลน์นะครับกดสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube นะครับ TikTok Facebook แล้วก็สุดท้ายก็จะมีส่วนของตัว Shopee Lazada ใครสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางร้านด้วยนะครับ